เซตผมรับปริญญานะครับผมจะมีความแตกต่างกับเซตผมไปเที่ยวนิดนึงแหละไม่นิดสิเยอะเลยเพราะว่าเจอทั้งแดดลมเหงื่อนะครับเรียกได้ว่าต้องเซตผมให้อยู่ทรงอยู่ทนง่ายมาก สวัสดีครับมาเจอกันไหมในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมก็คือหน้าแน่นขนาดนี้ครับก็ต้องตกใจไปเพราะว่าไมค์นะครับเพิ่งถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับการแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางครีมซองเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับไปเนาะสำหรับงานรับปริญญาครับที่เรียกได้ว่าไมค์เนี่ยเคยจ้างช่างแต่งหน้าสองวันหมื่นหนึ่งนะครับตกเหลือวันละไม่ถึงห้าร้อยบาทซึ่งใครเนี่ยจะแต่งหน้าด้วยงบไม่เกินห้าร้อยบาทแต่งได้เองนะครับผมเดี๋ยวไมค์เนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถกดดูย้อนหลังได้เลยนะ เนาะส่วนตอนนี้ทะเลาะกับขาตั้งกล้องก่อน หยุดไหลลงได้ยังโอเคหยุดแล้วต้องดูต้องดูอ่ะส่วนคลิปนี้ครับเป็นคลิป continue แล้วกันนะครับผมหลังจากที่เรามีการแต่งหน้าไปแล้วแต่งตัวไปแล้วขั้นตอนต่อมาคือการเซ็ตผมเนาะซึ่งการเซ็ตผมในการรับปริญญาครับผมจะมีความพิเศษกว่าเซ็ตผมไปเที่ยวระดับหนึ่งครับเพราะว่ารับปริญญาโอ้ยขาตั้งกล้องมันไหลนั่นแหละแต่ว่าใครนะครับที่ไม่อยากพลาดการเซ็ตผมนะครับผมในครั้งต่อไปนะครับในการแบบเซ็ตผมไปเที่ยวหรือว่าเซ็ตผมตามซีรีส์เกาหลีผู้ชายคนไหนก็ตามเนี่ยครับอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็ใส่กระดิ่งนะครับแล้วเราจะมาดูดีเซ็ตผมหล่อไปพร้อมๆกันนะครับงอ เออ จะมาเริ่มมาที่การเป่าผมนะครับจริงๆการเป่าผมเนี่ยสำคัญมากนะซึ่งไมค์ครับจะเซ็ตผมเปิดหน้านะครับผมนะแป๊บนึงนะรู้ไหมต้องนั่งวะ โอเค มาเออนั่งเซ็ตก็ได้จบอันดับแรกนะครับให้เรานะครับผมเป่าผมเนาะซึ่งการเป่าผมนะครับให้ใช้ลมร้อนนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยครับถนัดไปทางฝั่งไหนก็ให้ปัดไปทางฝั่งนั้นนะครับอย่างเช่นไม้เนี่ยจะถนัดไปทางฝั่งซ้ายเยอะกว่าอย่างนี้แล้วก็จะเปิดผมเนี่ยไปทางนี้นะให้เราเป่ายกโคนนะครับผมยกยกให้มันฟูๆไปเลยนะ เอามือขย้ำขย้ำครับ อ๋อลืมบอกไปว่าตอนเช้าให้เอาน้ำเปล่าล้างหัวก่อนนะเพราะว่าเรานอนมาครับบางคนแบบหัวฟีบหัวแบนเนี่ยมันก็จะเซ็ตผมยากกว่าเดิมนะครับ หมายขอเริ่มที่ตัวปั๊มหัวก่อนละกันหัวไม่เถอะมากจริงๆที่ปั๊มหัวนะครับมันมีหลายแบบเนาะมีแบบ cushion ผงแป้งแล้วแบบสเปรย์นะครับซึ่งไม้เนี่ยเคยแนะนำไปแล้วว่าแบบไหนเหมาะกับใครนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยเนาะอย่างไม้นะครับใช้ cushion นะครับจะใช้แบบสีเดียวกับสีผมนะครับคือสีน้ำตาลเข้มนะ ต่อไปครับเราต้องมีการเอาซีซอสสเปรย์เนาะซึ่งต้องบอกว่าเมื่อเราทำผมเองเป็นนะครับจะประหยัดค่าทำผมไปเยอะมากเพราะว่าการทำผมครั้งหนึ่งนะครับของผู้ชายเนี่ยราคาสตาร์ทเริ่มที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทฉีดไปทั่วหัวเลยช่างทำผมในกองถ่ายโฆษณานะครับชอบใช้กันซีซอสสเปรย์เนี่ยจริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้นะผมไม่ใช้ยี่ห้อของ ชิเชโด แล้วเราก็เป่าขึ้นนะครับผมบวกไปกับกำหนดทิศทางเขาเลยครับให้เรานะครับแสบไปก่อนอย่างไหมอ่ะแสบประมาณนี้นะเนี่ย เป่ายกโคนขึ้นนะครับ สี soft ปุ๊บเนี่ยผมเราเป่าไปทางไหนครับมันก็จะไปทิศทางที่เราต้องการแบบนั้นเลยนะเอียงไหมครับต้องการให้ประมาณนี้ไหมอ่ะใช้อีม้วนโลเนี่ยครับไม่เป็นพยายามลองใช้หลายรอบแล้วเพื่อจะมาสอนต่อไม้ก็เลยต้องใช้ตัวที่หนีบผมเนี่ยครับในการเซ็ตผมแทนนะซึ่งไม้เคยสอนการหนีบผมนี่ผมซึ่งไม้ครับเคยสอนการหนีบผมแบบละเอียดไปแล้วแล้วก็การหนีบผมแบบอเล็กกันใหญ่นะครับเหมาะกับใครผู้ชายทรงอะไรดีเนี่ยก็ อยู่ที่หลังได้เลยนะครับซึ่งการใช้เครื่องหนีบผมนะครับมันเป็น skill หนึ่งผู้ชายทุกคนควรจะมีติดไว้แหละมันเป็นสิ่งที่ช่วยในการเซ็ตผมเราได้หลากหลายทรงมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วนะครับแสกทิศทางไปก่อนแสกปุ๊บให้เราเนี่ยครับม้วนโรกำหนดทิศทางกับม้วนแบบม้วนขึ้นม้วนขึ้นไปก่อนนะแล้วเราก็มาจัดอีกทีหนึ่งม้วนนะครับเป็นการม้วนยกโคนเนาะก็ม้วนๆแบบ ม้วนๆไปก่อนเลยอะ ให้มันเป็นโลโลไปก่อนนะให้มันเป็นการยกโคนขึ้นมาอย่างเงี้ย นะซึ่งให้เราครับม้วนไปทิศทางเดียวกัน ค้างไว้ที่โคนนิดนึงแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ค่อยม้วนอย่างนี้อ๋อจะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะทำเองเด้อ ด้านหลังก็คือม้วนให้มันฟูๆไปเลย นะที่นี่ผมเนี่ยจริงๆควรมีติดบ้านสักอันหนึ่งนะเพราะว่ามันใช้ได้นานมากเนี่ยไม่ซื้อมาสักห้าปีแล้วเนี่ยยังไม่พังเลยพอยกโคนขึ้นปุ๊บยกขึ้นอะไรพอยกโคนขึ้นปุ๊บมันก็จะทำให้ผมเราเนี่ยมี volume มากยิ่งขึ้นแล้วซึ่งจริงๆการเซ็ตผมรับปริญญาครับค่อนข้างจะฟรีเนาะจะเปิดหน้าจะเอาผมลงก็ได้ครับผมเอาที่เรามั่นใจแต่หน้านี่เริ่มเซ็ตตัวปุ๊บมันก็เริ่มแบบดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเพราะตอนแรกที่ทาไปมีความวอกหน่อยทีนี้อีตัวเนี้ยแหละอีตัวเรียกว่านะ Stylish Power ตัวเนี้ยเอ้า อะไรอ่ะ โอเค อ้าว ลงหมดเลยทีนี้ต่อมาครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเรียกว่านะผงแป้งผงแป้งตัวนี้คือแบบใครต้องการให้ผมแบบอยู่ทรงติดทนยกโคนอยู่นานนะครับตัวนี้คือต้องมีเลยนะเออให้เรานะครับผมเทไปที่โคนๆบริเวณเส้นผมนะเนี่ยค่อยๆเอาผมออกแล้วก็เทเทเทลงไป พวกสเปรย์พวกการเซ็ตผมเนี่ยครับผู้ชายเนาะควรจะเซ็ตผมบ่อยอยู่แล้วก็ซื้อเป็นขวดไปเลยจะคุ้มกว่านะครับนี่ใช้ได้นานมากเหมือนกันเพราะว่าตัวผงแป้งเนี่ยครับใช้ในกรณีที่แบบว่าจำเป็นเพราะว่ามันสระออกยากมากอีกสูตรหนึ่งคือให้เรายีผมไว้เอาผมขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ยีลงมาเป็นเทคนิคของช่างทำผมจริงๆคือปรับไปตามใจเราเลยอะว่าเราแบบโอเคกับทิศทางไหนอะไรยังไงเนาะอีกอย่างหนึ่งครับตัวแว็กตัวแว็กที่สำคัญนะครับผมให้ใช้ตัวแว็กที่เป็นเนื้อครีมหรือว่า soft wax นะครับพยายามให้ใช้ตัวแว็กนะครับให้น้อยที่สุดนะแล้วเราก็เอาแว็กนะครับ set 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 ขึ้นพอโตขึ้นนะครับไม้จะเซ็ตผมเปิดหน้าน้อยลงแล้วเพราะว่าหัวมันเถิกประมาณนี้นะครับผมส่วนต่อไปหลังจากที่เราแบบว่ามีการเอาตัวแว็กนะครับจับทิศทางเซ็ตผมไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือตัวสเปรย์ผมตัวสเปรย์เนาะแนะนำให้ใช้สเปรย์ที่มันเป็นแบบ matte หรือว่าแบบแข็งมากๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตัวสเปรย์นี่แหละทำให้เราเนี่ยครับทรงผมอยู่ทรงนานมากยิ่งขึ้นนะฉีดไปเลยอัดไปเลย อัดมาแบบว่าลมพัดมาผมเราไม่กระดิกแต่ตัวเราปิวแล้ววะ อัดไปเลยอย่างนี้อืม เทคนิคนะให้เราเอาลมร้อนอย่างเดียวอะปรับลมร้อนแบบเบาแล้วก็เป่านะครับผมมันจะแข็งทน
มันจะแข็งทน
เป่าแบบไกลๆถ้าเกิดเราเป่าใกล้นะครับผมผมเราอาจจะเสียทรงได้นะ เรียบร้อยสำหรับเซตผมรับปริญญา เป็นไงง่ายไหมง่ายมากแต่อันนี้ครับที่ไม่ดูแบบทำเร็วเชี่ยวชาญครับผมมันจะเกิดจากการฝึกฝนนะครับเรียกได้ว่าไม้เนี่ยเริ่มต้นจากการสังเกต
สังเกตช่างทำผมออกกองถ่ายโฆษณาครับผมแอบแอบดูเขาเซ็ตผมยังไง
บวกกับมาลองทำเองนะครับผมทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะอย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้ให้ทำก่อนแล้วเราแบบเชี่ยวชาญในการเซ็ตผมมากๆนะครับผม เป็นยังไงเซตผมเปิดหน้ารับปริญญาแบบนี้ให้กี่คะแนนดีครับเต็มสิบให้ไม่กี่คะแนนครับผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะแต่ว่าผมทรงนี้นะครับไม่ได้เอาไว้แค่รับปริญญาสามารถ
เซตผมไปงานแต่งงานประชุม งานออฟฟิศเอองานเลี้ยงรุ่น
ทุกอย่างได้เลยอ่ะถ้าเกิดเรามั่นใจอ่ะเราสามารถเซ็ตผมได้เลยนะแต่ไม่แนะนำให้เอาผงแป้งนะครับเซตตอนไปร้านเหล้าเพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเมาจัดเลยนะกลับมาตีสี่เนี่ยแล้วไม่สระผมครับสิวอาจจะขึ้นหน้าได้เอาเป็นว่านะครับใครที่อยากทำไหมนะครับผมเซ็ตผมทรงไหนเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกกับไมค์ได้หรือว่าใครนะครับที่มีอะไรนะครับอยากจะปรึกษานะครับในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาร้านสมนอนก็คอมเมนต์ถามไมค์ได้เลยแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมกันแล้วมาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์เซตผมเปิดหน้ารับทรัพย์รับส่งรับปริญญาโอเคนะครับบ๊ายบาย